นักเรียนลองไปดูแผนที่ความคิดเมื่อวานนะคะที่ครูให้เด็กๆทำเป็นการบ้าน เป็นการฝึกเขียนแผนภาพความคิดก่อนที่เราจะลงมือเขียนเรียงความนะคะคือเอาจากตรงเนี้ยไปเรียบเรียงเขียนให้เป็นเรียงความนะคะองค์ประกอบของเรียงความก็คือจะมีอะไรบ้างนะกี่ส่วนนะ แบ่งเป็นกี่ส่วนนะคะนักเรียน
สามส่วนครับ
สามส่วนได้แก่
คำนำครับ
คำนำ
เนื้อเรื่องครับ
เนื้อเรื่องและ
สรุปครับ
สรุปนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะไปเขียนเป็นเรียงความตรงนั้นน่ะ วิธีที่ง่ายนะคะต่อการที่จะเขียนก็คือเราจะต้องสร้างแผนที่ความคิดขึ้นมาก่อนเวลาเขียนจะได้เป็นลำดับขั้นตอนความสำคัญจะได้ไม่วกไปวนมาขึ้นยังไงจบยังไงนะคะ ถ้าในหนังสือจะเป็นตัวอย่าง อะไรนะบ้านของฉันใช่ไหมคะบ้านของเรา แต่ครูปรับทีนี้เป็นสัตว์เลี้ยงของฉันหรือสัตว์เลี้ยงของเรานะคะทีนี้ เราก็มาดู เราก็แตก เป็น หัวข้อที่เราจะเขียนตามนี้โดยอันนี้คือชื่อเรื่องเรียงความใช่ไหมคะ มีใครไม่มีสัตว์เลี้ยงไหม เอาอย่างน้อยน่าจะเคยเลี้ยงสัตว์นะคะหรือ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ เคยเลี้ยงนะคะก็ได้ นะคะ เราก็จะต้องพูดถึงอะไร อยู่ๆเล่าเลยไหมเราต้องบอกก่อนว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเป็นอะไรนะคะชนิดและประเภทของสัตว์ นะหัวข้อแรก
ก็คือคำนำครับหัวข้อคือคำนำครับ
นะคะ คำนำเนี่ยจะเป็นการพูดเปิดเรื่องที่เราจะเขียนเรียงความนะคะทีนี้ในเนื้อเรื่องเนี่ย ก็เอาตรงนี้นะคะไปเขียนโดยที่เราควรจะเขียนถึงอะไรก่อนเราต้องเล่าก่อนว่า เราเลี้ยงสัตว์อะไรเป็นชนิดไหนประเภทไหนอายุมันเท่าไหร่
สัตว์เลี้ยงเราเป็นชนิดอะไร
เป็นพันธุ์อะไรนะคะ ทีนี้ หัวข้อที่เราจะพูดถึงต่อไป ลักษณะนิสัยของสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะลักษณะก่อนลักษณะเป็นยังไงในนี้ครูยกตัวอย่างสุนัขใช่ไหมคะ เด็กๆดูนะ สุนัขเนี่ยนะคะเป็นพันธุ์อะไรสุนัขของเราสมมุติเป็นพันธุ์บางแก้ว เป็นพันธุ์พุดเดิ้ล อายุ2เดือนอายุ3เดือนนะคะลักษณะเป็นยังไงตัวเล็กๆขนปุยหรือตัวใหญ่ขนสีดำตัวใหญ่ ขนสีน้ำตาลนะคะลักษณะของมัน หูยาวอะไรก็ว่าไป เห่าเก่งนิสัยของมันเป็นยังไงเห่าเก่งชอบกินอะไรเราก็เล่าไปนะคะ ต่อไป การดูแลสัตว์เลี้ยงของเรา เราดูแลมันยังไง ถ้าเป็นสุนัขก็เราเป็นคนหาข้าวให้มันกินนะคะ อาบน้ำตัดขนให้เดือนละ1 ครั้ง พามันไปฉีดวัคซีน อะไรแบบนี้เข้าใจไหมคะ ทีนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ที่ครูให้เด็กๆทำก็คือ ให้ใส่สัตว์เลี้ยงของเราไป เด็กๆเลี้ยงอะไร ไหนใครทำแล้ว อย่างเมื่อวานนี้ขวัญดาวยังเป็นบ้านของเราอยู่เลยใช่ไหม เด็กๆต้อง วาดแผนภาพนี้ลงในสมุดเลยลูกนะคะ หรือใครมีกระดาษ A4 ก็วาดใส่กระดาษ A4 ก็ได้ ก็ใช้หัวข้อตรงนี้สัตว์เลี้ยงของฉันใช่ไหมคะ ทีนี้ บางคนอาจไม่ได้เลี้ยงสุนัขเป็นแมวมัมเลี้ยงแมวใช่ไหม มัมเลี้ยงแมวตรงนี้มัมก็เปลี่ยนเป็นแมวใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากสุนัขเป็นแมวพันธุ์อะไร มีพันธุ์ไหม แมวพันธุ์ไทย อายุ1 เดือนเป็นลูกแมวเพิ่งเกิดมาอะไรอย่างนี้ ลักษณะของมันขนสีอะไรขนยาวขนปุย มีลายไหม ลักษณะนิสัยของมันยังไงขี้อ้อนชอบมาเคล้าเคลีย ชอบกินปลาทู อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะการดูแลสัตว์เลี้ยงของเราก็คือ ดูแลหาอาหารให้มันกิน พามันไปเดินเล่น พามันไปฝึกการขับถ่าย พาไปฉีดวัคซีนอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ที่เด็กๆเห็นอันนี้นะคะมี3หัวข้อเห็นไหมนะคะชนิดและประเภทลักษณะและนิสัยแล้วก็การดูแลสัตว์เลี้ยง อันนี้หมายถึงว่าในตัวเนื้อเรื่องนะคะในส่วนองค์ประกอบที่เป็นเนื้อเรื่องเนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วย3ย่อหน้า นะคะ จะประกอบไปด้วย3ย่อหน้านะคะ โดยย่อหน้าที่1เราจะพูดถึงสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดไหน ต่อไปจบเรื่องชนิดประเภทไปย่อหน้าที่2ก็พูดถึงลักษณะและนิสัยของมันแล้วก็ย่อหน้าที่3พูดถึงการดูแลสัตว์เลี้ยงเพราะฉะนั้นเรียงความส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องของเราก็จะมี3ย่อหน้าเข้าใจไหมคะ ส่วนคำนำกับสรุป คำนำก็ให้พูดเองโดยที่ยังไม่เอาหัวข้อตรงนี้ไปใส่นะคำนำเนี่ยก็พูดเอง อย่างเช่น เราก็เขียน ทุกบ้านเรือนที่เราเห็น ส่วนใหญ่นอกจากคนอาศัยอยู่แล้วก็จะมีการเลี้ยงสัตว์เป็นเพื่อนด้วย อาจจะเลี้ยงไว้ใช้งานหรือเลี้ยงไว้เพื่อความเพลิดเพลินแต่ที่บ้านของหนูหรือที่บ้านของผมหรือที่บ้านของฉันเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนเป็นสัตว์เลี้ยง ประมาณนี้คือพูดก่อนว่าเรียงความเรื่องนี้เราจะพูดถึงอะไรเปิดเรื่องไว้อย่างนี้เสร็จแล้วพอตัวเนื้อเรื่องเราก็มาพูดตรงนี้ทีละย่อหน้าทีละหัวข้อนะคะจบแล้วสรุป ฉันรักสัตว์เลี้ยงของฉันมากเพราะว่ามันมีความซื่อสัตย์และกตัญญูและฉันก็จะดูแลมันให้ดีที่สุดให้สมกับเป็นสัตว์เลี้ยงของฉัน เข้าใจไหม เด็กๆเข้าใจไหมคะที่ครูพูด พอจะ
เข้าใจ
ภาพออกไหม เพราะฉะนั้น
เข้าใจ
เรานะคะเขียนแผนภาพความคิดหรือ แผนที่ความคิดอันนี้ออกมาก่อน แล้วจะทำให้เราเอาไปเขียนเป็นเรียงความได้ง่ายขึ้น นะคะเสร็จแล้วเวลาไปเขียนเป็นเรียงความเนี่ยก็จะเป็นในแบบหน้า139นะคะคือหยิบหัวข้อตรงนั้นไปพูด เพราะฉะนั้นถ้าเราแตกเป็น3หัวข้อก็จะต้องมี3ย่อหน้านะคะ เข้าใจไหม ตอนนี้เราได้ คำนำแล้วนะคะต่อไปมาเริ่มเนื้อเรื่องนะคะโดยที่ย่อหน้าแรกของเนื้อเรื่องนะเราจะพูดถึงหัวข้อตรงนี้ก่อนนะคะชนิดและประเภทก่อน พอเสร็จตรงนี้เราจะไปขึ้นย่อหน้าที่2ของเนื้อเรื่องจะเป็นลักษณะและนิสัยนะคะเสร็จแล้วย่อหน้าที่3ของเนื้อเรื่องก็จะพูดถึงการดูแลสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ชนิด และประเภทของสัตว์เลี้ยงเราก็เริ่มค่ะสัตว์เลี้ยง ที่ฉันเลี้ยงไว้ เป็นเพื่อน คือ ของครูเป็นสุนัขใช่ไหม สุนัข มันมีชื่อว่า มันมีชื่อว่าอะไรดี มันมีชื่อว่า ชื่ออะไรคะ
โชคครับ
โอ้ โชคเลยนะ เป็น สุนัข พันธุ์ อะไรดีพันธุ์บางแก้ว อายุ ประมาณ
3 ปีครับ
ปี3 ปี ยังไง พูดถึง พันธุ์อายุประมาณ3 ปี
นิสัยของ
เดี๋ยวนะฉันซึ่ง ฉันนำมา เลี้ยง ไว้ ที่บ้าน
เราไปก่อนนะคะ
ตั้งแต่
กล้วยเฉาก๊วย
ชื่อเฉาก๊วยใช่ไหม ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ได้มายังไงได้มายังไงตัวนี้ ฉัน ได้มันมา ตั้งแต่ ตัวยัง เล็กๆ ได้มาตั้งแต่ตัวยังเล็กๆ เอามาจาก บ้าน
น้าครับ
จาก บ้าน น้าที่อยู่ ต่างจังหวัด ไป ย่อหน้าต่อไปของเนื้อเรื่องใช่ไหมคะไปดูซิเราพูดถึงหัวข้ออะไรต่อลักษณะนิสัยของมันนะลักษณะนิสัยของมันนะคะ เจ้าโชค เป็นสุนัข ที่ ตัว
ชอบครับ
ไม่ใหญ่มากหรือตัวใหญ่มากก็แล้วแต่ตัวไม่ใหญ่มาก ขน ของมัน สี
ค่ะ
ขาว
น้ำตาลค่ะ
มีลายสีน้ำตาล อยู่ที่ กลางหลัง หรือกลางลำตัวอะไรก็คือพูดบรรยายให้เห็นภาพเจ้าโชคสุนัขของเราเนี่ยนะ นิสัยของมัน ขี้เล่น
ชอบเห่าค่ะ
ชอบเห่า เวลามีคน แปลกหน้า มาหา ที่บ้าน มันจะเห่า มันจะ วิ่ง ไป จู่โจม และเห่า ดูน่ากลัวมากอะไรก็ว่าไปดูน่ากลัวมาก บ้านของ ฉัน บ้านของฉัน เลย เป็นที่ รู้จัก ว่า หมา บ้านนี้ ดุ
ดุมาก
ดุมากประมาณนี้ใช่ไหมคะ นิสัยของมันอะไรอีก แต่กับคนในบ้าน ส่วนใหญ่หมากับคนในบ้านจะเป็นไง
รักกันครับ
ในบ้าน มัน จะ ไม่เห่า
ซื่อสัตย์ครับ
และไม่กัด มันจะมีความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ กับ เจ้าของ ของมัน สองย่อหน้าแล้วต่อไป ย่อหน้าที่3พูดถึงอะไร การดูแลสัตว์เลี้ยงการดูแลสัตว์เลี้ยงของเราหาข้าวให้กินอาบน้ำตัดขนฉีดวัคซีนใช่ไหมเราก็ไปย่อหน้าที่3ของเนื้อเรื่อง ฉันดูแล เจ้าโชคเป็นอย่างดี ฉัน จะ เป็น คนหาข้าว ให้มันกิน หมากินข้าวกี่มื้อ กี่มื้อลูกสองมื้อไหมมื้อเช้า กับ มื้อ เย็นอะไรก็ว่าไป มันชอบกินอะไร มันชอบกิน จริงๆไอ้ว่ามันชอบกินอะไรเนี่ยพูดไว้ในย่อหน้าที่2ก็ได้ก็แล้วแต่นะคะอย่างอันนี้ของครูเนี่ยชอบกินอะไรใช่ไหมอยู่ในย่อหน้าที่2เราก็หยิบไปพูดตรงนี้ก็ได้นะคะว่า มันชอบกิน ยกอันนี้ไป มันชอบกิน อะไรนะข้าว คลุก
กะปิ
ปลาทู <laughs> ปลาทูและ อะไร ชอบ แทะ กระดูก ซี่โครง ฉันดูแลเจ้าโชคเป็นอย่างดีฉันจะเป็นคนหาข้าวมันกินมื้อเช้ากับมื้อเย็น อาบน้ำให้มัน อาทิตย์ละ
5 ครั้งครับ
5 ครั้งอาบทุกวันละมั้ย ฉันจะอาบน้ำให้มันทุกวันหรืออาทิตย์ละ2 ครั้ง พามันไปฉีด
วัคซีนครับ
พามันไปฉีดวัคซีน ป้องกันโรค
พิษสุนัขบ้า
โรคพิษสุนัขบ้า ตามที่ กำหนด ตอนเย็น ฉันจะ พามันไปเดินเล่น และฝึก ให้มัน ขับ ถ่ายให้เป็นที่เป็นทาง เวลาใช้คำพูดนะคะเราต้องใช้คำที่เป็นภาษาเขียนเป็นคำสุภาพเช่นขับถ่ายเราจะไม่ใช้คำว่าถ่ายก็ได้นะคะ3ย่อหน้าแล้ว ย่อหน้าที่1นี่เป็นคำนำถูกไหมเดี๋ยวครูเขียนให้รู้หน่อยว่าส่วนนี้เป็นคำนำนะคะส่วนนี้เป็นเนื้อเรื่อง นะคะ เดี๋ยวย่อหน้าเข้าไปอีกหนึ่ง ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยจะประกอบไปด้วย1 2 3ย่อหน้าใช่ไหมคะ ต่อไปทีนี้เป็นส่วนสุดท้ายแล้วสรุป สรุปนะคะ ฉันรู้สึก มีความสุข มาก ที่ ได้ เลี้ยง เจ้าโชค และได้ดูแล มัน และได้ดูแลมันเพราะมัน ก็ รักและ ดูแลทุกคนในบ้าน ของฉัน เหมือนกัน ฉันตั้งใจว่า จะเลี้ยง และดูแล มัน เป็นอย่างดี เพื่อ ให้มัน อยู่กับ ฉันไป นาน นานๆประมาณนี้ใช่ไหมคะฉันมีความสุขมากที่ได้เลี้ยงเจ้าโชคคือพูดจบประเด็น ในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะซึ่ง เราจะต้องจบโดยการให้ข้อคิดนะคะให้คำคมอะไรประมาณนี้นะคะ คำคมอย่างเช่นความเราก็หยิบอะไรคะจุดดีของสัตว์เลี้ยงคือมันมักจะมีความซื่อสัตย์กับเจ้าของใช่ไหมเราก็พูดตรงนี้ก็ได้นะคะ สัตว์เลี้ยง และอะไรนะเราควร เอา แบบอย่างที่ดี จากสัตว์เลี้ยงของเรา ในเรื่อง ของความ ซื่อสัตย์ยอยักษ์กรันและความ กตัญญู ต่อ เจ้าของ เดี๋ยวพูด ให้มาอยู่ในหน้าเดียวกัน จบแล้ว เรียงความเรื่องสัตว์เลี้ยงของฉัน นะคะ เด็กๆเขียนตามไปเปล่าเข้าใจไหม ยากไหมคะ ยากไปไหม เห็นไหมพอเราได้แผนที่ แผนผังความคิดแล้วเราก็ไปเขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ